สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนรับบิสตันนะครับผมก็คือโกงดีนะ ก็คือพี่ชอบเล่นปาระเบิดอยู่แล้วนะ นี่เลย คู่หูใหม่บีสตันนะครับ ลิงปลาไก่หัวใจ ดวงเล็กๆนะครับผมทักษะคู่หูก็คือเพิ่มระยะการปาอาวุธประเภทระเบิด ice wall และระเบิดแสงและระเบิดควันนะครับ ทุกระเบิดที่ปานะครับ ยกเว้นหุ่นนะครับนี่เลย เพียงแค่เรา top up หรือเติมเพชรให้ได้ เก้าสิบเก้า เพชรเราก็จะได้เจ้าบิสตันเลยนะครับผมนี่เลย เป็นลิงจ๋อน่ารัก เคยเลี้ยงลิงไหมครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็เหมาะกับช่องพี่ด้วยเนาะกอริล่าทีวีนะครับ เราก็อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ครับ ก็ถือว่าโกงใช่เล่นครับ คือการปาระเบิดนี่คือไกลมากเลย เดี๋ยวเราไปรีวิวกันด้วยนะ และประเด็นคือ วันนี้จะมาเอาสกาเมกาลาดอนด้วยนะครับผมก็คืออยากได้มากเลย นี่เลย โอเค พี่ทำการเติมเรียบร้อยนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้สกาเมกาลาดอนก็เติมแล้วก็ได้ลิงด้วยนะ ก็คือนี่เลยเจ้าบิสตันนี่นะ ก็คือหน้าตาน่ารักหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับคนอื่นแต่ถ้าพี่ก็โหดดี ก็ประมาณนี้เลย ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ การสุ่มสกาเมกาลาดอน แล้วก็รีวิวเจ้าบิสตันด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม แล้วก็นี่เลย ตั้งชื่อเล่นนะ เดี๋ยวขอให้ทุกคนคิดชื่อเล่นให้หน่อยเนาะครับ ผมก็เม้นมานะว่าให้ชื่ออะไรดีนะ โอเคนะครับผมก็ใครที่ ถูกใจพี่ก็เดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มแจกเพชรด้วยนะครับผมก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามีอาหาร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับผมเราก็ทำการอัพเลยแล้วจะได้นี่เลย skin ลิงเผือกนะครับของบิสตันนะครับโหโคตรเท่เลยนะ ก็ทำการอัพไปเรื่อยๆเลย นี่นะครับ แล้วก็นี่ปลาสามสิบปลาระเบิดอ๋อเปิดปลาได้ไกลอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอัพถึงเลเวลเจ็ดนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการอัพไปเลยนะครับผม นี่เลย นี่นะครับผมก็เริ่มอัพกันเลยเนาะแล้วก็มีท่าทางด้วยนะทางด้านของท่าทางก็ สวยนะครับ ถืออาก้าถือ เอ เค นะครับอาก้า ถือ เอ เค ยิงเลยนะครับผมเราอัพแป๊บหนึ่งครับสอง แล้วก็สามนะครับผมอัพไปเรื่อยๆเลยสำหรับคนที่มีอาหารเยอะๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีอาหารก็ไม่เป็นไรครับ เล่นไปเรื่อยเลเวลก็ขึ้นนะครับผมนี่เลยโตเต็มวัยก็เป็นลิงเผือกของเราบิสตันนี่นี่เป็นไง พร้อมกับได้ skin ใหม่แล้วก็นี่โอ้โหโคตรเท่เลยได้ท่าทางปลดล็อกด้วยนะ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกับการปาระเบิดนะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคนที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวพี่ทำการสุ่มสกาเมกาลาดอนแป๊บนึงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีกับ เอ เค มังกรเรามีแล้ว แต่ของมันต้องมีจริงๆนะคือปืนนี่โกงมากเลยนะ ก็คือแม่งโคตรแบบลั่นโคตรเร็วอ่ะ นี่เลย กับสกาเมกาลาดอนนะครับตำนานจอมเขมือบแห่งท้องทะเลก็คือฉลามข้างนะครับ เป็นฉลามข้างนะครับผม พอดีอยากเหมาตู้อะครับผม อย่าโชคร้ายเกินไปเลยเนาะพี่ขอแล้วนะ โอเค นี่เลยกับสกาเมกกาดอนนะครับผมก็คือต้องมีนะครับ เพราะว่าอัตราการลั่นนี่โหดมาก โอเค ไปเลยกล่องแรก อือหืออื้อหือได้ไหมโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ได้กล่องสุ่มฉลามข้างก็คือผลึกนะครับผม เรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ โอเค เก้าเก้า เก้าเก้า ขอให้ได้ที่เถอะ อื้อหือ เจ็บปวดที่งดงาม โอ้โห ล่มครับผม สวยงาม แหม สงสัยจะได้เหมาจริงๆแล้วจังหวะนี้ ก็คือพูดว่าเหมาจะเหมาจริงก็เกินไป โอ้โห ได้บอร์ดครับ แววมาแล้วครับ แววมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวทำการเติมเพชรแป๊บหนึ่งครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค เหลือสามชิ้นสุดท้ายแล้ว ทำไงต่อ ทำไงต่อ โอเค เราเติมที่เรียบร้อยแล้วครับ หกร้อยเพชรจะพอไม่พอนะ เดี๋ยวลองดูนะ โห ลนไปหมดเลยนะ ตอนนี้นะ โอเค ขอให้บุญวาสนาของพี่มีจริง ขอให้ได้ทีเดียวได้เถอะ สองเก้าเก้า เนี่ย โอเค ไม่เอา ไม่อยากได้แล้ว คืออยากได้แค่ปืน skin โอ้โห มาแล้วครับ แววมาแล้ว แววเกลือมาแล้วนะครับผม แววแห่งเกลือมาแล้วนะครับ <laughs> คือจะเหมาหมดตู้จริงเหรอ โอเค เหมาก็เหมา ในเนื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวรับนะได้ห้าสิบเพชรนะครับผม โอ้โห เจ็บนะเนี่ย งานนี้เจ็บเลยนะเนี่ย พี่บอกเลยนะ ทุกที อาร์ เอ เค มังกรฟ้าสำหรับใครที่ดูคลิปพี่นะครับผม ก็คือ เก้าเพชรนะ แต่อันนี้คือเหมาหมดตู้นี่คือเจ็บนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร ลนไปหมดเลย มือไม้สั่นเลย เดี๋ยวทำการเติมอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้โห มันได้ยากจริงๆว่ะ สำหรับคนที่ได้ง่ายๆก็โชคดีนะครับ พี่ก็ดีใจด้วยนะครับ บางคน เก้า เพชร ยี่สิบเก้า เพชร เก้าสิบเก้า เพชร ก็เขาก็ได้กันแล้วนะครับ แต่ทำไมรอบนี้พี่ถึงต้องเหมาตู้ด้วยนะ ก็คือมันถ้าเกิดโชคร้ายก็เหมาตู้ โชคดีก็ทีเดียวได้นะครับ โอเค มาลุยกัน เดี๋ยวพี่ทำการเติมแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้โห ดูเจ้าบีสตัน โอ้โห แม่งรับเพชรใหญ่เลย โอ้โอเค พี่ไปเติมมาแล้วครับ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรนะครับผม รอบนี้น่าจะได้นะพี่ว่านะ จงออกมา ขอให้สามเก้าเก้าในทีเดียวได้เลย ตามนี้นะ ลองดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ สุดๆไปเลยครับผม ไม่ได้ครับผม เหมาตู้ดิครับงานนี้ สายเหมาที่แท้ทรูครับผม โอ้โห ได้กล่องดวงใจฉลามมาครับผม อื้อหือ เจ็บปวดครับ จี เอ็ม ไม่เป็นไร สงสัยต้อง ต้องไปรับเพชร ต้องไปรับเพชรก่อนนะ อื้อหือ แปดร้อยกว่าเพชรยังไม่ได้ เจ็บ เนี่ยคือการเหมาตู้ ไม่น่าพูดว่าเหมาก็เหมาจริงๆนะครับ อย่าไปพูดกับเขานะครับ มันเอาจริงนะครับผมแบบนี้ โอเค รับเพชรแป๊บนะครับ โอเค ห้าเก้าเก้า เป็นเจ็ดร้อยแปดสิบสี่เพชรนะครับผม หนูเนี่ย ยังไงก็ได้ทีเดียวเนี่ย อื้อหือ ทำไมได้ง่ายได้จังเลยอะครับผม โอ้โห เราก็ได้เหมาตู้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ กับสกาเมกาดอนนะครับผม โอ้โห ชื่นใจกันเลยไหม ชื่นใจไหมพี่ชื่นใจมากเลยครับผม อื้อ สุดๆเลยครับ แต่ของมันต้องมีนะครับ คือปืนนี้ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดบวกอัพเลเวลก็คือตังเอาไปอัพเป็นเลเวลก็สุดๆแล้วนะ คือมาอย่างนี้โดนอย่างนี้ก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราได้กันแล้วนะกับ สกาเมกาลาดอนนะครับผมก็ตามนี้เลย โอเคนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับเราจะทำการอัปเกรดของทางด้านของปืนสกาเมกาลาดอนนะครับ ในเมื่อเพชรมันเหลือในเมื่อเมื่อมันจะหมดก็เอาให้หมดไปเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ พี่ฝากไว้นิดนึงนะครับ กับคนที่นี่เลย เก็บดอกซากุระครบนะครับ ก็ทำการรับแบบพี่เลยนะครับ ผมเลือกเลยนะครับ ใครอยากได้ปกไฟก็รับไปนะครับ ใครอยากได้บอร์ดก็รับไปพี่เอาบอร์ดนี้นะ ก็ตามนี้เลย ก็รับนะเหมือนคลิปที่แล้วที่พี่บอกนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้แต่บางคนที่รู้ก็ดีใจด้วยครับ แล้วถือว่าคุณติดตามกิจกรรมติดตามคลิปพี่เนาะโอเคสำหรับสำหรับใครนี้สลับกันระวังนะครับ อย่าลืมกดมั่วนะครับ ก็พี่เอาชุดที่หนึ่งครับแพ็คมอลติสนะครับผมนี่เลย สุดยอดไปเลย เราก็ได้ชุดเล่นฟรีด้วยนะนี่เลย เป็นไงสวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โห สวยแต่เมื่อกี้คือแบบ เมกาลาดอนเหมาหมดตู้อะคิดดู <laughs> โอเค ช่างมัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาทำการอัพทางด้านของสกาเมกาลาดอนกันนะครับผมก็ตามนี้เลย เจ็บปวดนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เพชรปกี้ก็น่าจะมาอัพให้เป็นเลเวลได้ก็คือถ้าเกิดได้ตั้งแต่เก้าสิบเก้าเพชรก็จบไปนะครับ แต่ก็คือต้องมาเหมาตู้นะครับ ก็ถือว่าโชคร้ายของช่อง Gorilla ที วีนะครับ เป็นครั้งแรกที่เหมาหมดตู้นะครับ เกี่ยวกับ skin ปืน การอัปเดตนะครับ แต่ของมันต้องมีจริงๆ คือพี่บอกเลยใครที่มีสกาเมกาลาดอนนะ คืออัพไปเรื่อยๆนะ ถึงเลเวลเจ็ดนะ โหลั่นแบบพลาดเลยอะแบบหน้าสั่นหน้าคอนเลยอะโอเค ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการอัพสกาเมกาลาดอนกันนะครับผมนี่เลย เดี๋ยวไปรับวัตถุกันด้วยนะ ขาดอีกสิบนะครับผม ก็แสดงเครื่องหมายรายชื่อสังหารนะครับผม ชื่อสังหารนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูอันใหม่นะนี่ไงห้าสิบเมื่อกี้มีสองร้อยแปดสิบเท่าไหร่เดี๋ยวดูแป๊บนึง ลดไม่ได้ด้วยนะ โอเค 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 สักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ โอเคห้าสิบกล่องละห้าสิบเอาไปสักห้ากล่องพอ เผื่ออัพได้นะครับโหเสียงมันดังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอลดขออนุญาตลดแป๊บนึงนะครับ โอ้โหสิบสิบสิบสี่โอเค น่าจะได้นะครับ ประมาณยี่สิบเก้าเพชรและยี่สิบเก้าผลึกนะครับผม ก็ตามนั้นเลย โอ้โห ไอ้ลิงจ๋อก็โอ้บิสตัน อืม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปอัพกันเลยนะครับผม ทางด้านของ <coughs> สกาเมกาลาดอนนะครับผม ก็ตามนี้เนาะ โอเค อัพเรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม นี่เลยได้เป็นการแสดงชื่อสังหารแล้วนะครับผมจะแสดงเป็นรูปฉลามพุ่งขึ้นมานะครับเอฟเฟกต์ สาม ดี นะครับ ก็สวยงามเลย โอ้โห นาฬิกาปลุกก็มานะครับ <laughs> โอเค ก็ตามนี้เลยสำหรับใครที่สงสารพี่นะครับ ก็ บวกหนึ่งมานิดนึง หรือถ้าเกิดใครแบบสะใจที่พี่โดนเหมาตู้ก็บวกสองนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าบีสตันกันนะครับผมเจ้าลิงขว้างระเบิดนะครับผมก็ประมาณนี้เลย กับการปาไอ้วอไกโอกนะครับปายันนู่นเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับเราก็กันนะครับ เดี๋ยวดูทางด้านของการปาระเบิดนะ นี่คือ ระเบิดแฟลชนะครับผมนู่นเลย เกือบสุดนู่นเลยนะ ไกลน่าดูนะ ดูดิบึ้มโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเน็ตจะปิงนะครับ วิ่งเร็วมากนะครับ พี่ก็งงเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราง้างแล้ว ป้าพิว ตุ่มก็ประมาณนี้เลย สวยงามนะครับก็คือว่า <clears throat> สมมุติว่าเราเล่นโหมดห้าสิบคนแล้วแบบอยู่คนละฝั่งคนละ คือพวกปลายวอลเราก็ปาไกลๆก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือ เอ เค อ๋อน่ะนั่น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 เรียบร้อยไปดี แอบยิงด้วยซุ่ม <laughs> พี่ก็มีทั้งทางด้านของ เอ เค มังกรแล้วก็ ทางด้านของสกาเมกาลาดอนนะครับผมนี่เลยเดี๋ยวปาให้ดูนะไกลอยู่นะสุดนู่นเลยนะดูถ้าถ้าเกิดกระโดดปาน่าจะไกลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคครับผม โอเคก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคถ้าใครไม่เชื่อว่าเหมาตู้นะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับเหมาตู้จริงๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะนี่เลยเหมาตู้จริงทั้งหมดไปพัน ห้ากว่าเพชรนะครับผมก็เจ็บปวดนะครับผม เหมาอ่ะก็คือคนไม่เคยเหมาแต่ต้องเหมาอ่ะเออ ดูดิ เจ็บปะเจ็บปะเจ็บแต่จำนะครับเจ็บและจำคือคนเจ็บและทนคืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็แต่ของมันก็ต้องมีจริงๆนะครับก็มีทางด้านของ เอ เค มังกรบูเฟรมแล้วก็สกาเมกาลาดอนนะครับแล้วก็ ยู เอ็ม พี บูย่าเดย์นะครับทั้งหมดนี้ก็คือเป็นปืนที่สามารถอัปเกรดได้นะครับผมก็ตามนี้เลยโอเคนะครับผมแล้วก็เจ้าบิสซันนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับดอกซากุระนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ครบนะครับก็จัดให้ครบเลยนะครับผมก็เล่นแป๊บเดียวแล้วก็ วันนี้เราได้ไอเทมอะไรมามากมายแล้วครับกับการเหมาตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ กระเป๋านะครับแล้วก็นี่กล่องดวงใจนะครับเป็นรูปชาร์กไดนะครับแล้วก็บอร์ดนะครับผมแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายครับผม เป็นทางด้านของร่มด้วยนะนี่นี่นี่ร่มชาร์กนะครับฉลามข้างนะครับก็อยู่ในตู้สุ่มกาชาที่พี่ไปเหมามาเลยนะครับผม ก็เจ็บปวดที่งดงามนะครับนี่เลย ก็ได้ไอเทมมากมายครับไม่รู้ว่าจะเสียไปทำไมหมดตู้นะครับแล้วก็ทางด้านของปกไม่มีนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกดติดตามสุ่มแจกเพชรนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม